สวัสดีครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับอันนี้เป็นเครื่อง Marshall นะครับ K2 นะครับหรือว่า Kilburn II นั่นเองนะครับวันนี้ผม เกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมานะครับจริงๆเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอาจารย์ผมนะครับเขาให้มาลองฟังลองศึกษานะครับลักษณะหน้าตาของมันเป็นยังไงอันนี้เป็นเครื่องแท้นะครับย้ำว่าเป็นเครื่องแท้แล้วก็แต่เขาอะโดนไอ้บัตรไอ้หัวแรงครับ หัวแรงโดนหนังเก่ามันเขาก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับแรกๆมันสวยแล้วก็แต่สักพักมันเริ่มพองแล้วนะครับเป็นเครื่องรุ่นเก่าแล้วครับเป็น K2 ที่ออกมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเป็นรุ่นแรกๆเลย นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆมันจะอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้ว ด้วยความที่ผมถอดแบตเก่าของ K2 มาดูนะครับแล้วผมเจอว่าตัวชุด BMS มันคล้ายกับตัวของ จะเรียกว่าแรงดันมันเท่ากันเลยดีกว่าครับแรงดันมันเท่ากับ GOPLAY Mini นะครับของรุ่น HK harmankardon นะครับก็เลยอยากรู้อยากเห็นนะครับว่าถ้าเกิดผมลองใส่ตัว BMS นะครับแบบเดียวกับ harmankardon นะครับเข้าไปแทนเนี่ย มันจะใช้งานกับตัวนี้มีปัญหาไหมผมก็เลยลองดูนะครับ ลองดูคลิปสั้นๆแล้วก็ขออนุญาตท่านอาจารย์เรียบร้อยเขาบอกว่าจัดได้เลยนะครับเพราะว่าแบตของเขาที่ใส่อยู่ตรงเนี้ยมันก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าให้ผมลองดูได้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็คิดว่ามันคงจะได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับไม่ว่าจะเปิดเครื่องจะมีปัญหาไหมแล้วก็ระบบชาร์จจะมีปัญหาไหมเดี๋ยวเรามาทดลอง กันดูได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ซ็อกเก็ตผมลืมบอกนะครับซ็อกเก็ตของ ตัว GOPLAY Mini กับตัว Marshall Kilburn 2 มันจะต่างกันนะครับตัว Kilburn 2 มันจะมี 7 เส้นนะครับ ส่วนของ harmankardon GOPLAY Mini มันจะมี 5 เส้นนะครับ เนี่ย ผมก็แค่นะครับย้ายตัว สายนะครับซ็อกเก็ตนะครับมาใส่กับตัว BMS ของ GOPLAY แล้วก็ลองต่อเข้าดูนะครับ โอเค นี่แบตเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ผมก็ถอดออกเลย นี่เป็นแบตเดิมนะครับ แต่ผมจะใส่ตัวใหม่เข้าไปดู ใส่กลับที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดกันครับ เปิดได้ครับผม เปิดได้ปกติเลยครับ เปิดติดนะครับ ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูครับ หมุนกลับดูครับ แล้วก็ไป test ชาร์จกันเลยครับ เครื่องนี้ซื้อจาก Marshall Headphone นะครับ มันก็ของแท้แน่นอนครับ อาจจะไม่ใช่ศูนย์ไทยครับ แต่ว่า สั่งตรงนะครับ จากตัวแทนจำหน่าย ต่างประเทศนะครับ เว็บไซต์หลักนะครับ ของแท้แน่นอน อย่างที่บอกที่ต้นคลิปนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีนี้เพราะว่าเขาหุ้มผ้าใหม่นะครับ มันก็เลยเป็นลาย Limited Edition อาจารย์ผมใจดีนะครับ ส่งเครื่องมาให้ศึกษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ แล้วก็อนุญาตให้แกะเครื่องด้วยนะครับ <laughs> ใจดีมากครับ โอเคครับมาเปิด test อีกรอบครับ ไม่มีปัญหานะครับ ได้ปกติครับ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูนะครับ นี่ก็เสียบชาร์จดูนะครับ ติดเป็นปกตินะครับ เปิดเครื่องดูครับ อันนี้โหมดชาร์จแบตนะครับ ติดปกติครับ เห็นไหมครับ ติดครับ แจ่มเลยครับ อย่างนี้สามารถใช้เรียกทดแทนกันได้นะครับ BMS ของ Harman Kardon GOPLAY ครับ สามารถทดแทนใน Kilburn 2 ได้ครับ แจ่มครับ แบบนี้แจ่มจริงๆครับ สุดยอด